จังหวัดสตูล ค่ายสมันตรัฐบุรินทร์ กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ ห้า จัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านทหารใหม่ ที่ค่ายสมันตรัฐบุรินทร์ กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ ห้า ตำบลคลองขุด อำเภอเมือง จังหวัดสตูล พันเอกเรวัต เซ่งเข็ม ผบ.ร.ห้าพันสอง เป็นประธานในการจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านทหารใหม่ และมีนายทหารฝ่ายยุทธการและการฝึก และผบ.ร้อย และฝ่ายอำนวยการ ผู้ฝึกทหารใหม่ ครูนายสิบ ครูทหารใหม่ กำลังพล สมาชิกแม่บ้าน ทบ.สาขารห้าพันสอง และหน่วยงานต่างๆที่สำคัญ มีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ปกครอง และญาติญาติน้องๆ ทหารเข้าร่วมในกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกและผู้บังคับบัญชาให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกทุกระดับ จัดตั้งหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการจัดกิจกรรมเปิดบ้านทหารใหม่ การจัดกิจกรรมเปิดบ้านทหารใหม่ในวันนี้ถือว่ามีความสำคัญสำหรับทหารใหม่ทุกนาย โดยเฉพาะญาติญาติและผู้ปกครองน้องๆทหารใหม่ทุกท่าน ซึ่งได้เฝ้ารอคอยทหารใหม่ตลอดระยะเวลาการฝึกใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดระยะเวลา สอง เดือนที่ผ่านมา น้องๆทหารใหม่ มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งทางด้านร่างกาย มีความเข้มแข็งพร้อมปฏิบัติภารกิจต่างๆได้ และทางด้านจิตใจที่มีความอดทนอดกลั้นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและความยากลำบาก ทั้งนี้ก็เพื่ออุทิศความสุขสบายส่วนตัว เพื่อปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศให้สมกับชายชาติทหาร โดยมีการแสดงรำมวยไทย และไหว้ครูมวยไทย และการต่อสู้โดยประยุกต์ใช้แม่ไม้มวยไทยต่างๆ ในการต่อสู้ป้องกันตัว การต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทยประกอบเพลง เป็นการสาธิตการปฏิบัติของแม่ไม้มวยไทยต่างๆ การแสดงปัญจศีลักษณ์ และการแสดงยิงปืนฉับพลัน เป็นการปฏิบัติทางทหารที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรง และมีความประสานสอดคล้องในการปฏิบัติภารกิจที่ทหารได้รับมอบหมายและมุทิตาจิต ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ปกครองของน้องๆทหารใหม่ทุกท่านได้เห็นถึงพัฒนาการของทหารใหม่ที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเป็นทหารกองประจำการ ทั้งนี้สร้างความประทับใจให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองและญาติทหารใหม่เป็นอย่างมาก หลังได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจของบุตรหลานที่เข้ามารับการฝึกทหารและน้องๆทหารใหม่ทุกนาย หลังจากผ่านหลักสูตรการฝึกทหารใหม่จะมีรูปร่างลักษณะท่าทางต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป อีกทั้งมีพฤติกรรมที่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเจน และในวันนี้ทหารใหม่ทุกนายได้อยู่พร้อมครอบครัวและญาติกินข้าวด้วยกันทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างมีความสุขค่ะ News24 นิตยาแสงมณีภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน